คือกันเด้เนี่ย
อ่ะ
ปลูกใส่น้ำดีคือกัน
อันนี้มาแล้วพี่น้อง อ่า เป็นคลิปวิดีโอผักไฮดรอลิกที่ว่าปลูกเศรษฐกิจพอเพียงปลูกอยู่ปลูกกินเองพี่น้องเป็นขนาดย่อมนะ
บ้าน
สวัสดีค่ะ
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินได้
เออ เอาเอาเอาเว่ามาหันมาเนี่ยเฮ็ดคลิปใหม่แล้วเนี่ย
ปลูกผักอีหยังก่อน
สวัสดีค่ะ แม่แม่อย่างเนาะ บ้านนี้มี
แม่ระเบียบบ้านนี้มีรักปลูกผัก
เออ กินได้เออ
เออ
อยู่บ้านหนองไม้แก้นเด้อพี่น้องนี่แล้วปลูกเป็นขนาดย่อมย่อมแต่
อันนี้ก็คือกันเนี่ยอันอันนี้มัน
ไม่ได้ลงดินเด้อค่ะ เป็นเป็นแบบว่าเอาแม่นำเสนอพูดไปเป็นแบบว่า
ผักหอมใส่กระตาใส่อันนี้
ปลูกใส่น้ำพี่น้องคือคือผักไฮดรอลิก
อันนี้ปลูกใส่น้ำหอมแต่ว่ากินไปรอบแล้วรอบนึงนี่อันนี้รอบอันที่สองตัดอันนี้มันออกอันนี้
อ่าอ่ะ อืม
กำลังสิปงไหมแต่ว่าอันนี้ว่าท่านได้จักรอบดอกเนี่ย
อ่า อันนี้
นี่
อ่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่เป็นยังสิบ่ได้บ่ได้แบบเหมือนเป็นเศรษฐกิจเพื่อจะจัดรายได้หรือเป็นปลูกกินในครัวเรือน เหลือผู้ใดอยากมาซื้อมาขายกับแบ่ง อ่า แบ่งปันกินกันไปเนาะนี่พี่น้อง
จ้าเพิ่นไปทายเบิ่งทางนั้นเบิ่งอันอีหยังก็กระโบกอันอีหยังก็อัน
อืม เอาไปย่างไปอ้อมไปก่อนเจ้ากระโบกอีหยังบัว <laughs>
โจกเส้นโจกน้ำโคก
Red Oak Green Oak นะคะเออนี่เป็นผักสลัดนะคะจาก
อันนี้หอมโจก น้ำโคกน้ำโคกอันนี้
เออ อันนั้นก็คือแบบนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยแล้วนำเสนอเด้อพี่น้องนี่แบบ น้ำเด้อค่ะบ่ไม่ได้ลงดินนะคะนี่
อันนี้อัน อันนี้อีหยังก็หมูที่แก้วเขาใส่เป๊ปซี่ใส่โคลาใส่สไปร์นะเออ
เออ นั่นแหละคือเอาปรับเปลี่ยนมาทำได้นะคะของใน
อันนี้ก็จากขนมจีนเนี่ย
เอ่อ ของที่ว่า เราไม่ต้องเอาไปโยนทิ้ง
เหลือใส่
แต่เราเอามาทำเป็นประโยชน์นะพี่น้อง
อืมอันนี้เอาให้เอาเพิ่นเบิ่งแหน่โอ้ข่อยยกก็บ่ไหวที่นี่
นี่ค่ะ อืม นั่น
อันนี้เป็นปลูกผักบุ้งแต่ว่ากะล่อนเฮานี่กะล่อน
เออ เออ กันร้อนน้ำมันทั่วๆไป
อืม
แต่ว่าต้องล้างทำความสะอาดก่อนพี่น้อง
จ้า อืมต้องล้างแบบว่าเฮาสามารถใส่น้ำกินได้ผักบุ้งอันนี้
นี่ อันนี้คือผักบุ้งแล้วพี่น้องนี่ เออ นี่นะ
อืมอันนี้ผักบุ้ง
ให้ให้เป็นการนำเสนอคลิปวิดีโอที่ว่าขยันเฮ็ดขยันปลูกบ่อดอยู่อดกิน แล้วก็เป็นเหมือน ตามอ่า พระราชดำริเนาะของในหลวงของเรา
รัชกาลที่เก้า
นะคะ นี่ค่ะ ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่การอ่าเฮ็ดแบบพออยู่พอกินพอเพียงนี่พี่น้องเพิ่นมีความสุขเด้เออ นี่ค่ะ เป็นอ่า Red Oak Green Oak เป็นผักสลัดที่ว่าปลอดสารเนาะพี่น้องนี่ทำแบบพอเพียงนะ ไปรู้จักกันใจยังไงก็คืออยู่วัดเนาะ
อยู่วัดเราไป
อ่าไปพ่ออยู่วัด
งานวัด
เออ เนี่ยค่ะเป็น
อันนี้ก็สิได้เก็บไปใส่ฮอดอันงานวัดพุ่นล่ะอยู่
อืมได้เอาไปแบ่งปันเนาะในการในงานทุกอย่างพี่น้อง
วัดวัด เออเอาไปอันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะต้องเอาไป แบ่งปันอันเอาไปให้เพิ่นกินเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
อืม นี่ อันนี้ก็ได้ นี่เบิ่งไงเห็นบ่
ก็สิเอาไปประมาณนั้น
อืม
จักกล่อง
นี่
อันนี้เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ปลูกผักบุ้งกินคือกันล่ะนี่
อ่ะอายกเลย นี่ อันนี้ก็คือ เป็นถาดคือกันนะพี่น้อง ที่ว่าไม่ต้อง
ถาดขนมจีน
อืม ที่ว่าไม่ต้องโยนทิ้ง แต่เอามาเป็นอ่าปรับเปลี่ยนนะคะ
อืม ถาดขนมจีน
อ่ะ นี่ก็เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
เออเอาใส่น้ำใส่น้ำจั่งซี้เอาให้เลาเบิ่งแหน่
อืม นี่เป็นถังน้ำอีกต่างหากเด้พี่น้องนี่
เออเอาน้ำมาใส่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เออนี่
เนี่ยเพิ่นหาเพิ่นอยากเห็น
เห็นบ่นั่น นั่น จุ่มปั๊บลงนั่น นี่
ส่ำนี้บ่ได้หดบ่ได้หยัง
เออ บ่ได้หด นี่เราว่า นี่ นี่ค่ะเราเฮ็ด
คอยแต่ตัดกินแต่อย่างเดียวกับเติมน้ำซื่อๆ
อืม นี่
บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเติมน้ำกับตัดกินตัดกินแล้วก็อันนี้ตัดไปแล้วรอบนึงนี่แหละรอบที่สองเนี่ย
อืม อืม อันนั้นก็คือต้นหอม
อันนี้
หอมแดงเรานี่แหละพี่น้อง
ต้นหอมโอ้ยยาวส่ำเพีย
เออ
อันนี้มันเป็นรอบที่สอง
อันนั้นตัดกินไปแล้วเด้ อันนี้คือเขาปงขึ้นมาอีกต่างหากเด้อพี่น้อง
ตัดแล้วเออโป่งขึ้นมามารอบใหม่เอออันนี้ก็เด้ใส่อันนี้คือกัน
อืม น้ำคือกันนะ แต่ว่าการใช้น้ำเราก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อกล่องฟอกกล่องโฟมลงทุนหยังก็คือ
บ่บ่จำเป็น
ทุกสิ่งทุกอย่างคือจับ
เอาของเก่าเรา
นี่แหละเออ ของเก่าที่เราบ่ใช้แล้ว อันนี้ก็คือถังน้ำพี่น้องนั่น
อืม อืมจากกู้น้ำเราก็ได้เออยกปั๊บไปเติมแต่น้ำ
ยกปั๊บขึ้นไปเติมน้ำเติมหยังของเราไปนั่น เออ นะ นี่แล้วก็จุ่มปั๊บลง <laughs> เด็ดปั๊บ
<laughs> ก็จะกิน เอ้าสำบายสำบายยามลูกหลานกินส้มตำเนี่ยนะมันก็มาลีเอากินไปกินแล้วก็ลีไปกินหันบ่แล้วมันก็มาเก็บไม้ไปกินหัน <laughs> แม่น
<laughs> อืม เออ ขวาอยู่นี่ กินอยู่นี่พี่น้องนี่แหละ เขาเรียกว่าความสุข
ว่าอยู่นี่กินอยู่นี่คือว่าอีหลีนั่นล่ะ
เออ ความสุขจริงๆเลยพี่น้อง นี่
อันที่มันวางก็มีแต่เขาหากินเด้นั่นเขาตำส้มตำเขาก็มาหักปอกไปกินกินหมดแล้วก็ย่างมาหักเอาอีก
อืม มันก็โป่งขึ้นอีกเนาะเออ
<laughs> มันก็ป่งขึ้นอีกอือ
นะ
ที่เขาหักอันกินนี่ล่ะอันมื้อนี้ก็
เออ อัน อันนี้ที่ว่าหักนี่คือผัก
ได้ตัดกินพร้อมกันล่ะ
อันนี้พี่น้องกวางตอกกวางตุ้งอีหยังก็ตามก็คือปลูกจากน้ำคือกันเด้อพี่น้อง
กวางตุ้งเออผักพื้นบ้านเฮานั่นเออปลูกน้ำคือกันอันนี้ก็ได้
เออ อันนี้ก็นี่เป็นบ่นี่
อันนี้ของบ้านเฮาดอกแต่ว่ามาทดลองปลูกคือกัน
นะ คันสิย่างไปทางพุ่นซองบางพี่เป็นแดดแย้งตาพี่น้องก็ขออนุญาตถ่ายตรงตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันช่วงบ่ายแล้วเดี๋ยวแดดส่องเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกจากน้ำเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นนั่นเขากับผักกาดเขียวหินเนาะ
ผักหินผักกาดหินเฮา
ผักเออผักกาดหินแต่ว่าเบิ่งความงามอวบพี่น้องเบิ่งอวบ
กรอบกรอบเด้กรอบกว่าอันเฮาปลูกใส่ดินทั่วไปเพราะว่าเออกรอบกรอบนี่เด็ดกินก็ได้นี่กรอบ
อืม กรอบ อ่ะ นี่ แล้วว่ากรอบนะครับอ่าแตกต่างนะ
สามารถแบบ สามารถแบบว่าเฮาเก็บไปนี่เฮาอาจบ่ได้ล้างนะเฮาบ่หยังหยังก็กินได้เลยถ้าบ่ย้านขี้ฝุ่นไงเข้ามานี่เฮาคือเฮาบ่ล้างก็ได้แต่ว่าเฮาก็ต้องล้างก่อนแล้วเนาะฝุ่นมันหลาย
อืม อืม แต่แต่ว่าเพิ่นก็มีผ้าสแลนด้านบนเด้อพี่น้องอืม
อืม บ่ให้มันถูกแดดแรงนะ
นั่นแหละ อืม
กรอบกรอบกรอบกว่าผักเฮาปลูกได้อันนั้นแหมเห็นไหมกรอบคักก็อันนั้นแล้วก็นิ่มกว่ากันอีกแหมขนาด
อืม เนาะ
ทดลองลองเบิ่งซื่อๆเด้นี่อันนี้ผักพื้นบ้านเฮาเนี่ยผักต้มผักชีเฮา
เป็นการทดลองปลูกเด้อนี่พี่น้อง แต่ว่าก็ประสบผลสำเร็จที่ว่าพออยู่พอกินเนาะ แบบว่ามันได้เกินที่ว่าบ่ได้จกเงินไปซื้อ เอาเว้าง่ายๆ
บ่ได้ซื้ออีหลีแหล้วบ่ได้ซื้อเลยเด้แต่ผักปลูกนี่บ่ได้ซื้อเลยแต่กี้ซื้ออย่างน้อยก็มื้อละห้าบาทห้าบาทบ่มีเขาสิเฮ็ดแต่กำละสิบ
อืม อืม อืมเดี๋ยวนี้มีแต่สิบ
เดี๋ยวนี้มีแต่สิบเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าบ่ได้ซื้อกินบ่เบิดก็คือทิ้งอันนี้
กินบ่หมดกับทิ้งแม่นบ่ อันนี้ก็คือเด็ดกินตามอิ่มบ่อิ่มก็ย่างมาเด็ด <laughs> ครัวอยู่นี่เฮียนอยู่นี่
เออมัน แม่นเออมันสิเด็ดไปทีละน้อยๆครัวก็อยู่หันหม้องกินข้าวก็อยู่หัน
<laughs> อืม อืม
ตรงนี้ก็อยากกินก็มาเด็ดไปซะพอกินกินเบิดแล้วมันก็เมาอีกคือว่า
เออ เออ เออ
มันบ่เหลือมันบ่ได้ทิ้งแล้วมันก็บ่เหี่ยเอาแต่พอเฮากินเก็บไปนั่น
เออ ฟังเอาเด้อพี่น้องนี่ล่ะ
เออเก็บไปแต่พอเฮากินเฮาบ่ต้องไปเก็บอันเกินที่เฮาก่อนนั่นนะมันคือว่ามันใกล้เนาะ
อืม
บัดนี้กลางค่ำกลางคืนเฮาก็สำบายเด้
อืม
เกิดว่าเฮาเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังเนาะเฮาก็มาเก็บไปใส่ไปกินได้เลยอยู่ใกล้ๆเก็บกินเขาก็กินสดๆเด้อเด็กๆน้อยๆมื้อนี้เขาก็มาลีเอาจังซี้
แม่น อืม ก็คือกินแบบสบายใจเฮาแหละเฮาเฮ็ดเองกับมือ
อือเก็บแล้วก็ไปโกเล่น้ำมันก็บ่มีอัน
เออ แกงแกงกับน้ำโจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้าก็คือได้เลย
แกงๆเอาเลยเออคันบ่แกงบ่ได้ฝุ่นมันหลาย
เออ เพราะว่าหนึ่งมันก็ สูงจากพื้นดินด้วยเนาะพี่น้องเอาบ่จำเป็นต้อง
อืม เนี่ยฝุ่นฝุ่นแล่นแล่นเบิดหนทางนี่เนาะ
แม่นค่ะก็คือแกงฝุ่นซื่อๆกับ
ก็แกล้งแต่ฝุ่นซื่อๆ
ก็เว้าง่ายๆว่าไม่ได้ปลูกกับเรี่ยราดกับพื้นดินยกยกพื้นขึ้นมา สูงพอประมาณ
จ้ะ
แล้วก็กระจังที่เว้าเนาะไม่ได้แบบว่าปล่อยให้เน่าทิ้งบ่อิ่มก็ย่างมาเก็บนี่
อืมบ่อิ่มก็ย่างมาเก็บ
เออนั่งกินอยู่นี่เออ
นั่งกินข้าวอยู่ว่ามันเบิดแล้วก็ย่างมาเด็ดเอาไปกินย่างมาเบิดแล้วโอ๊ยคือมันสำบายแต่ตะกี้ตะก่อนคือว่า <laughs> ว้าย
อืม เออ แม่น อันนี้คือความสุขล้วนๆเด้อพี่น้องเนาะอืม
ซื้อเบิดหลายคักอยู่แต่ก่อนนั่นน่ะเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ซื้อเลย
อืม
บ่ค่อยได้ซื้อซ้ำพอเฮาสิกินสองบ้านซ้ำนี่สามบ้านมื้อนี่
อิ่มเหลือ
อืม
เบื้องนี้เราสิได้เอาไปซอยงานอยู่วัดอีกเด้นี่เราก็สิได้เก็บไปเด้พี่น้อง
บ่เรียราด อันนี้สิเอาไปซอยงานอยู่วัดเด้นี่อันนี้
อันนี้ก็คืออ่าสนำเสนอแบบว่าขยันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปกินอันนั้น
อ่า วิถีชุมชนบ้านเฮาก็รู้จักการพอเพียงขยันทำมาหากินเฮ็ดเล็กๆน้อยๆแต่บางคนโอ๊ยการเฮ็ดปลูกอันเฮ็ดหยังซื้อกินมันก็แม่นค่ะ แต่ความสุขของคนไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แม่น
อ่า นี่ก็คือความสุขที่ว่าหนึ่ง
ซื้อกินก็เบิดหลายอยู่โอ๊ย
แม่น
ข้อยเจ้าว่าตอนนั้นข้อยเลี้ยงปลาเจ้าบ่มาเบิ่งเนาะข้อยเลี้ยงปลาแฮ่งสิ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ดีกว่านี้
อันนี้ก็คือนำเสนอแบบ
จ้ะ
ความสุขเนาะ ความสุขที่ว่าเราทำด้วยมือของเรา โอเคล่ะค่ะเว้าหลายยายห่างเดี๋ยวค่ะสิลงไปเบิ่งหม่องที่เราหดผักแต่บ่รู้ว่าอยู่หม่องไหนอันนี้คือนำเสนอคลิปตรงนี้
พอละ ย่างไปเด้อยู่หั่นอั่นติดถนนอยู่นี่แต่ว่าย่างไปบ่ไกลดอกคันเจ้าสิไป
อ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งตรงสวนผักปลูกดินอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะไป
เออผักปลูกดินมีฮอดอันสาปลาสาน้ำพุ่นสามสาพุ่น
เดี๋ยวไป เออเดี๋ยวไปตรงนั้นอีกไปนี่พี่น้องอีกแบบหนึ่งปลูก <laughs> อันนี้ใส่ดินแต่หอย
ใต้ดินแต่หัวด้วย
เอาอันเป็นขวดโคกเนาะอีกบ้านหลังนึงเพิ่นเฮ็ดนะนี่ป้าดยางมาเกือบตำตกใจปึ๊บทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> พี่น้องบักแฟงใหญ่บักโตนใหญ่โอ้ก็ตกใจว่าเบรกเกิดเลยป้าดโถโผดโพ
พ่ออันนั่นคัก
นี่พี่น้อง
คักนะ
เป็นอ่าฤดูกาลหนานี่เพิ่นจะปลูกผักสวนครัวกินกันยังสิพี่น้องนะอันนี้คือพื้นดินนะคะ ปลูกลงดินแล้วมีผักชีลาวป้าสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้นะ
งานอยู่นี่
ตะกี้แล้วว่าเราเลี้ยงปลานี่แหละค่ะบ่อนี่แหละเออแล้วก็
อืม เนี่ยสองบ่อนี่
อ่า
ตะกี้
นี่
แต่ว่าคน
ตะกี้ว่าเราว่าเราเลี้ยงปลาเป็นปลาหมอเนอะพี่น้องปลาหมอตัวใหญ่ๆนี่ค่ะเป็นบ่อที่ว่าเมื่อก่อนเราเลี้ยงปลานะเราจะเฮ็ดอ่าเป็นจังซี่ค่ะ
คนมาซื้อหลายหลาย ยามมื้อแลงจนว่าทางตรงนี้คนมาซื้อ
แต่ว่าทุกมื้อเราบ่ได้เลี้ยงแล้วแต่ก็เป็นน้ำที่เก็บกักไว้ถ้าไว้หดผักล่ะค่ะพี่น้องนะ
หมดผักแล้วก็ไว้จะใส่หน้าเขาหน้านะ
อืมไว้ใส่นาข้าวไว้จับนั่นแหละแต่ว่ากล้วยนู่นพี่น้องเพิ่นก็ปลูก
อืมยามแล้ง กล้วยหลายอยู่ขอบสระ
นะเออเต็มนะก็น้ำก็คือมีอยู่ตลอดแม่นบ่
แม่น
เออนี่ค่ะ นี่ก็คือ
น้ำก็คือมีอยู่ตลอด
ความสมบูรณ์ที่ว่าบ้านนอกเฮาก็เฮ็ดได้คือกันเนาะพี่น้องขอให้ขยันนะคะพี่น้อง นี่ปลูกพออยู่พอกินนี่พี่น้อง อันนี้ก็คือแปลงที่เราอันเอาลงดินเด้ออันที่ท้ายนั่นก็คือแปลงอ่ะผักไฮดรอลิก อันนี้คือ อันนี้เป็นแปลงลงดินนะเรากำลังสิอ่าตักน้ำมาหดก็คือตักพุ่นแล้วค่ะอยู่บ่อพุ่นละเนาะเออเนาะนี่พี่น้องปลูกแค่นี้ก็ได้เก็บได้แจกได้แบ่งปันกันกินพี่น้องเนาะนี่ค่ะนะ มึงโอ้ยสะอ่อนเด้อพี่น้อง สดๆนะมึงผักซีนี่โอ้ยออมเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเบิ่งดูว่ะอันนี้ก็เป็นหอมพี่น้อง หอมแดงหรือหอมบัวบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยปลูกแค่นี้ก็คือเหลืออยู่เหลือกินเนาะได้แบ่งได้อ่าแบ่งปันกันกินเนาะนะพี่น้อง
คนก็เอาไปทำบุญปันก็ได้เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดอันนั้นอยู่วัดพุ่นละมื้อเช้ามาตัดตะตีห้าพุ่นน่ะมาตัดผักอันนี้ไปให้เพิ่นใส่งานอยู่ในกะละมังดำๆเด้
อืม อืม
ของข่อย
นั่นพี่น้องก็สิจับ อ่าเขาเรียกว่า เอาบัวไปหิ้วมั้งสิล่ะพี่น้อง
ว่า อันนี้ก็ผักกวางตุ้งที่อัน
นี่แหละค่ะ วิถีเนาะวิถีบ้านๆเฮาเนาะฮดจั่งซี้ล่ะค่ะ
นี่ อันนี้ก็กล้าผักซี่บ้านคือกันแต่ว่าท่านเกิดว่าก็กล้าได้สองสามมื้อนี่เพราะว่าอันนั้นมันใหญ่เต็มที่แล้ว
อืม อืมความสุขเนาะได้เฮ็ดได้นี่ล่ะพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเบิ่งหอมเรา
ผักหอมแล้วก็หอมกระลกไปวัดซุมื้อซุมื้อนี่จากคุณเอมาหอมลกไปใส่ข้าวต้มวัดแล้วก็ลกไปใส่งานวัด
อืม
ป้าข่อยลืมมีดตั้งมื้อเช้านั่นเลยบ่บ่เอามีดมา
สอนผักซี <laughs> ผักซีลาว พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งเป็นอ่า อันนี้หอมบัวแบ่งบ่นี่
หอมแดง
เออ อันนี้หอมแบ่งเด้อพี่น้อง
อันนั้นก็หอมบัวน่ะอันเขียวๆใหญ่ๆงามๆหอมบัวลวกผักชีกินไปใส่ต้มข้าวมื้ออื่น
อืม
เอายาคูให้เพิ่นตอนนั้นแห้งอันปลูกผักเนาะบัดนี้เลี้ยงปลาแห้งเอาอันน้ำเลี้ยงปลามาหดผักเฮาแห้งบ่ได้ใส่ปุ๋ยผัก
แม่น
น้ำเขียวๆนะ
เออ
โอ้งามคัก
ก็เป็นหมุนเวียนไปเนาะ
อืมงามคัก
เขาเรียกว่าปุ๋ยธรรมชาติอีก
ตอนนั้นปลูกอยู่อันคู่พุ่นเด้มะเขือเทศบางอย่างโอ้
อืม
ยงามกินจนบ่หวั่นบ่ไหว
อืม
น้ำเลี้ยงปลามันเขียวมันเป็นปุ๋ยนะ
นี่คือความสุขเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ่าได้ความยาวพอประมาณนะคะมีความสุขบ่ค่ะเอาเบิ่งแหน่สุขแม่นบ่
นี่ตัว
เออ มีตัว
เฮ็ดอยู่อันบ่ได้ซื้อบ่ได้หามีกินเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
อืม อืมอ่ะ โอ้ยสะอ่อนผักซีสะอ่อนทุกอย่างเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ เด้อเนาะได้มาอ่านำเสนอเนาะพี่น้อง ในการที่ว่าเราก็ได้อ่าประสบผลสำเร็จหลายๆอย่างอยู่แต่ว่าปลานั่นเราบ่ได้เลี้ยงอีกแล้วเนาะเออ
คันเลี้ยงปลาสิบอกมาดอกคันปีหลังปีรุ่น
อืม อืม เราก็สิอันเฮ็ดอยู่แหละแต่ว่าช่วงนี้เราบ่ทันได้เลี้ยงเด้อพี่น้องปลา
อืมสิเลี้ยงมาอยู่ดอก ช่วงนี้บ่ได้เลี้ยงปีนี้บ่ได้เลี้ยงคือว่าอั่นหัวอาหารมันแพง
อืม อืมโอเคค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆได้มาเป็นมิตรภาพรู้จักกันเนาะถ้าเพิ่นเลี้ยงปลาเดี๋ยวสิมานำเสนออีกรอบเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกครั้งที่เข้ามาเป็นมิตรภาพได้ได้อ่าถ่ายทอดออกไปนะคะคุณแม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าหัวอาหารบ่แพงก็อั่น
กดไลค์กด love ชอบอ่าดูเออ
เฮ็ดจั่งใด
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็กดไลค์กดเลิฟให้กันเด้อพี่น้องกำลังใจเนาะค่ะ
จ้า